ฮือฮาแม่งัวนมห้าเต้า ตกลูกเพศเมียห้าขาหกเท้า ชาวบ้านแห่ขอโชคลาภรับปีงัวทอง เมื่อวันที่ หก มกราคม ชาวบ้านว่ามีลูกงัวห้าขาหกเท้า ส่วนแม่งัวนั้นมีนมห้าเต้า จนเป็นที่ฮือฮากัน บ้านในตำบลคำหงส์ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นบ้านของนายทองจันทร์ กลางวิชิต อายุ ห้าสิบสอง ปี และนางบัวลี กลางวิชิต อายุ ห้าสิบสี่ ปี สามีภรรยา ที่เป็นเจ้าของวัวตัวดังกล่าว ได้พาไปดูงัวที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากในขณะนี้ ซึ่งได้นำงัวแม่ลูกไปเลี้ยงอยู่ที่ทุ่งนา พบมีชาวบ้านต่างออกมายืนดู พบลูกวัวเพศเมีย ที่ตั้งชื่อว่า น้องค้ำคูณ อายุสองวัน สีน้ำตาลคาดขาว ลักษณะสมบูรณ์ มีลักษณะเด่นพิเศษแปลกประหลาด คือมีขา ห้าขา หกตีน ลักษณะขี้เล่น ส่วนแม่งัวชื่อนางกวางอายุห้าปี สีเทาคาดขาว โดยแม่นั้นมีลักษณะเด่นและแปลกเด่นกันคือมีนมห้าเต้า หรือนมห้านม ชาวบ้านต่างคำพูดกันว่า งัวตัวนี้จะนำโชคมาให้หมู่บ้านและเจ้าของบ้านแน่นอน ถือว่าต้อนรับปีฉลู ปีงัวทอง สองห้าหกสี่ ปีใหม่นี้แน่นอน ด้านนายทองจันทร์ กลางวิชิต อายุ ห้าสิบสอง ปี เจ้าของงัวประหลาด เล่าว่า ก่อนแม่งัวจะตกลูกสองวัน ตนได้นอนฝันว่ามีพ่อที่ล่วงลับไปแล้ว มาเข้าฝันเลี้ยงลูกงัวตัวนี้ให้ดีๆ จะค้ำคูณ ให้เลี้ยงจนกว่าจะตายจากกันไป ถ้าจะซื้อหวยก็ให้ไปซื้อหวยหกห้า จะมีโชคดีถูกรางวัล นายทองพูน ธรรมโฉม อายุ หกสิบ ปีที่ทราบข่าวได้เดินทางมาดูลูกวัวห้าขาหกเท้า พร้อมชาวบ้านทั้งใกล้และบ้านไกลที่เดินทางมาดูงัวประหลาดต่างตีเป็นเลข หกสอง โดยนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขลงท้าย หกสอง จำนวน สิบ ใบ ส่วนทางด้านนางบัวลี กลางวิชิต อายุ ห้าสิบสี่ ปีภรรยาเจ้าของงัวประหลาด เล่าให้ฟัง ตนนั้นเคยฝัน ก่อนแม่งัวจะออกลูก สองสาม วัน นอนฝันว่า คนขนข้าวขนของ ต่างๆ ทั้งเนื้อต่างๆ เข้ามาให้ตนถึงบ้านจนกระทั่งผ่านมามีแม่งัวชื่อกวาง เป็นแม่งัวท้องใหญ่ และท้องแรกได้ตกลูกออกมาประหลาดเด่นพิเศษ จนตีเป็นหวยเป็นรางวัลเป็นโชคคือ ห้าห้าหนึ่ง สี่หกห้า โดยนางบัว รีบอกว่างวดนี้แม่นแน่ๆ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์